กล้วยว่างไว้นะป้ายลูก
สวัสดีค่ะพบกับช่องพายทองคูณนะคะ วันนี้พ่อควรแม่ควรของโมละนวยและบุญดี ก็มารับเอาของที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งมาให้น้องๆนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ คุณแม่ใจดีนะคะ ที่ส่งอาหารมาให้น้องนะคะ นี่ค่ะ พ่อควรแม่ควรของโมละนุยนะคะ ที่คุณแม่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ ไลฟ์สดหาคะแนนให้ช่วยน้องค่าอ้อยนะคะ
สวัสดีครับ
เอาคุณพ่อควรแม่ควรขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยสิคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อควรแม่ควรของโมละนุยนะคะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
จ้าเดี๋ยว ไลฟ์สดเมื่อคืนก็ได้คะแนนยังไม่ครบนะคะ ที่ค่า อ้อยนะคะ เดี๋ยวให้โมละนุยกับบุญดีไปตัด อ้อยกินเลยนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณ
รอสอบรถก่อน
แม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจส่งคะแนนมาให้ น้องๆได้รับประทานอ้อยนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ จ้า เดี๋ยวแม่จะไปถ่ายน้องโมลานุยให้แม่แม่ดูนะคะ ตอน ไปถึงบ้านนะคะ เราอยู่ไกลกันนะคะ ต้องใช้เวลาไปนานนะคะ ถึงจะถึงนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายแม่พ่อควรแม่ควรให้แม่แม่ดูก่อนนะคะ ที่เขามารับของจากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อควานแม่ควานบุญดีก็กลับไปแล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายแม่ ดอกรักให้แม่แม่ดูนะคะ วันนี้นะคะ แม่ดอกรักมีอาการนะคะ วันนี้สะดือ จะเริ่มโตขึ้นนะคะ บวมขึ้นนะคะ แม่ดอกรักไม่ได้เดินสองวันนะคะ ท้องก็โตขึ้นนะคะ นมก็ชี้นะคะ สะดือก็บวมขึ้นนะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะ เดี๋ยวให้พ่อควาน กลับมาแต่ตัดหญ้าก่อนนะคะ ถึงจะเอาน้อง ออกเดินออกกำลังกายนะคะ ดูอาการของน้องนะคะ กินหญ้าเก่งมากนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะ มีป้าเพนะคะ วันนี้จะเอาทั้งสองเชือกนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ เป็นเพื่อนแม่ดอกรักนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวรอพ่อควานก่อนค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้แม่ดูนะคะ อาการแม่ดอกรักนะคะ วันนี้พ่อควานโมลานวยก็กับ แม่ควานก็ได้เอา อ้อยไปให้โมลานวยที่ที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะคะ ให้น้องๆได้รับประทานนะคะ มีอ้อยแล้วก็มี กล้วยสองถุงด้วยนะคะ กินน่าอร่อยนะคะ แม่ดอกรักนะคะ กินหญ้ากินอ้อยนะคะน่าอร่อยมากเลยนะคะนี่ เดี๋ยวนี้คุณ แม่ดอกรักนะคะ ไม่ค่อยมีเสียงนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเคย อยู่กับทองคูณอยู่กับน้องชบาแก้ว จะเสียงดังมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ เสียงไม่ค่อยจะมีนะคะ ดูหน้าตาเขานะคะสุดเหมือนคน อะไรหน้า ยังไงเนี่ยดูหน้าแม่ดอกรักนะคะ ตาสวยมากเลยนะคะ ดูนะคะ ดู ร่างกายแม่ดอกรักนะคะ ดูนมนะคะ นมแม่ดอกรักก็ชี้ดี โตขึ้นโตขึ้นนะคะ แล้วก็สะดือก็ สีบวมๆขึ้นนะคะนะ จะจะออกอาการให้เห็นชัดนะคะ เดือนนี้นะคะ แต่ป้าแพรของเรายังไม่รู้อาการเลยนะคะนี่ เดี๋ยวรอลุ้นไปก่อนสักพักนะคะ เพื่อนๆเขามาดูเขาก็ว่า ป้าแพรก็น่าจะ ติดเหมือนกันนะคะ แต่เรายังไม่มั่นใจนะคะ ดูหน้าตาแม่ดอกรักนะคะ เดี๋ยวนี้จะ รู้สึกว่าหน้าตาเขาจะ ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ เศร้าๆอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ คงจะอึดอัดในร่างกายก็ไม่รู้นะคะ พอพอท้องก็โตขึ้นใหญ่กว่า เดิมนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่ เดี๋ยวอากาศเย็นๆจะพาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ เรื่องอาหารให้กินนะคะ แม่ดอกรักไม่เคยเหลือนะคะนี่เกลี้ยงหมดนะคะนี่ กินเกลี้ยงหมดกินเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่จ๋า คุณแม่ดอกรักของเรานะคะ เดี๋ยวนี้ก็ กินก็เก่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดิ้นนะคะไม่ค่อย กว้างเหมือนป้าเพของเรานะคะ นี่เขาจะอยู่นิ่งกว่าป้าเพนะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะ ดูค่ะ สวัสดีหน่อยสิจ้าจ้าแม่ดอกป้าแพรสวัสดีค่ะก็เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีจ้า มานี่มานี่มานี่ลูก สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเอาขาด้วย เร็วๆ ดูห้องงอนนะคะ สวัสดีจ้าก็เร็วลูก จ้าสวยๆสวัสดีจ้าก็เร็วเสียงดังๆหน่อย จ้า ก็ไม่ทำนะคะ อยากกิน เราไม่ให้อ้อยเขาเลยโมโหนะคะ มาหาแม่ดอกรักเราดีกว่า อันนี้เราก็มาถ่าย แม่ดอกรักให้แม่แม่ดูนะคะวันนี้นะคะดูสะดือแม่ดอกรักก็โตขึ้นมากนะคะ ท้องก็ใหญ่นะคะ นี่จะพาเดินออกกำลังกายวันนี้นะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็ขอสวัสดีค่ะ